บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ ศูนย์สี่สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหติอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอทโขตาเทวตาเสยยาถาปินามาพลวาปุริโสสมิจิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุลาหังสุอทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตังโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวคายา สมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอโหอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตันตระภิกขโวสามาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารติวันเนตานิกาเอตวะอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะกิลังเชตวะปาริคังอินทกิลังอุหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมันตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเคจิพุทธังสานังคาตาเสนาเตหามิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตจิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาไอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิ นามานิกิตาอิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานะสิกโลทาภาสิสสามิติเอวะพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภวะเอตทะโวจะสีโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลินาโลมหังสัมมิสัมมโนโอทาตมนัสสะสุตาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัสสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตตวมันติยิสัทธาสาวเกศาสเนละเตเทวกายาปิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปะมะกลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตลุหุยานังอมนุสานะมา อมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหสังอัทสตลิงสตังเอเกสหสนังอมนุสานะมัทสุอเปเกนะอเปเกนันตมัทคุงทิสะสภาพุทธาหุงตจัสพังอภิญญายาวะวะคิตวานัจกุมันตโตอมติสถาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาปิกตาเตวิชานันตภิกโว เยวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุปโสสตสหัสสาวายะขาภูมากัปปิลวัฏวะอิติมันโตจุติมันโตวนามันโตวิสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงปิกุนังตมิติวนังชาสหัสสาเหมวัตายะขานานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตวิสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนังสะ สาอาตาคิลาติสหัสสายขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนังอิเตเตโสลสะสหัสสายขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุระสาวิเนจนังปิญโยนังสะตะสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตละโทปัสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตาสะภาโวอินทนามามหาปลายทิมโตชุติมันโตนาวันโตเวสสิโนมุธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวันนังทักขินันจติสังราชาวิรุลโหตัปปัสสะสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตาสะภาโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตเวสสิโนมุธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวันนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตวิสัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตวิสัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตละโททักขิเนนาวิรุลหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสันตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสันทันตละมนาตังสุอเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวจานิกัสถามายคุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูตสหจันทโนกรรมเสโทจกินุคันทุนิคันทุจปานาโตโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโน จิตตะเสโนจักขันทโพนโรราชาชโนสัพโพอาคูปัจจสิโขเจวติมพลุสุริยวัจสะเอเตจเยจราชโนคันธภาสหราชุพิโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวันนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตจักกากัมพลสะตละอาคูปยคาสายาติวิยามุนาทัต ทะตะรัฐะจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิสัพคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชปตาจินตลาสุปนนาอิติเตสัง อิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานามาสิตุปนโตเขมามากสิพุทโธสันนหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนนาสานามกังสุพุทธังชิตาววชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโลวาสาวเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสะเวปจิติสุจิติจะปหานาโทนโมจิสหสตตะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุพุทธาอุปาคมุสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยสัสสะสหเมตกรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสรากายสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวนัทุจเทวาสหลีจะอสมาจตุเวยมาจันนสุปิสาเทวาจันทามคุปุรคิตาสุเรสุมิสาเทวาสุริยามคุปุรคิตานาคตานิปุรคิตวะอาคุมันทาวลาหกา วาสุนังวาโสเสโทสโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตทัสตะกายสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมธัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยาลุจิระอาคูอาคูวาสมเนสิโนทัสเสเตทัสตะกายสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมธัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สามานามหาสมนามนุสามนุสุสมาธิธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสตะกายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสุกากาลุมหาอนาคูเวคานาสาชาโอทาตะขยหะปโมขะอาคูเทวาวิจักขณะสถามตาหะละคชามิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปันทุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเขมิยาทุติตายามกาตกาจยสัสสิโนสัมมิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปลนิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจัตเยจัทิสาสหปูชาชาติมังคีลังโอคาตินะมานาสวังตะเขโนคะตะลังทักเขโมคาตะลังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุนตาอิทิมโตสาสนังกุมารโลติสโสจัสโสบาคาสมิติวนังสาสภามรกนังมหาภามาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสเทเสธาอิสระอาคูปัจเจกะวะสะวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกเตสินเทเทเวสภามเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันนะหะสมาธิยังเอทาคานาตาปันตาละเกนะปันธามตุโวสมันตาปฏิวาริธรรมามุมุจิทักโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสารังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคทานายันโตปสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตจัสสะพังอภิญญายาวะปกิตวันจักุมาตโตมติสตาสาวเกศาสเนระเตมาลเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปะมังลุงสุตวาพุทธศาสนานังวิตาลเคหิปกามุงเนสังโลมาปิอิชยุงสเพวิธิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาปุเตหิสาวเก สาวเกเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชาปสิทธิปสิเทวานารายะปะละเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีลักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะพัมมาชัยยะปสิทธิภาวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะคาคนลาตนละนิสัยนิไลไสเสนะเม เมรุราชาพลนราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนะ ทะนาคีปิศาจภูตากาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคะกุลทันทกชยชยคัญชะคนนะตุลงสุกลผู้ชงสิหพยาคาธิปาชยชยวรุณมุขยาตราชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสานตินสทาชยชยมังกลารัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยลัคเสสุลภุชะเตชาชยชยพัมเมนะทาขานาชยชยราชาธิราชาชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกะ พุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุลักโขชยชยนาโควิรุลหะโกวิรูปโขจันติมาลวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตละทะโกอัฏฐาละสะ มหาเทวสิทธิปะ สิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยะเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมลัสสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชโยชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิเจโยโหหิชยันสุชยมังคะเลปราชิตปาลังเกสิเสเปทังวิโภคะเลปิเสเกสปะพุทธานังอาคัปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจัสุยิถังพมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิชิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตันเถปทักขิเนเอ ปทักขิเนเตอัฏฐาลถาสุขิตาวิรุฬหะพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสัมเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคา อธิคตาธิคายุกา ทีฆายุกา สทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสตุวสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสัง นิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมานิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยัง วิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกะกัสสะอาลาเมตันตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโลติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโลติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามาโวจะภควาอัตตมานาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานวาคเมยังนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะหีนันตัง อัปปัตตะ อัปปัตตัจจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามนุภลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันทิตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งที่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวังประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูวสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัต สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถเถวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิสุสลังกัมมังสัมเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคาตาทีคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสพเพญาติกาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยขะสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิ สุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพสามาตีนางสมิชันตุโวบทสวดหลวงปู่ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปันติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทะเนนะปวันตุปุสิตาโสติงกโลนะเตตาวิหารมันทะเลเถระจัมมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุบาสกาคามาจเตสานิกามาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชาลพุชาเยปิจาทัสสัมภวะสังเสทจตา ทาโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุขสกะโลนตุสังขยังถตุจิรังแต่ตังธัมโมธัมมธัมมัทราชปุคลาสังโฆโหตุสัมมาโควะอาถายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสาสะเนสัมมาทาลังปวัชชันโตกะเลเทโวปวัสตุบุธิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลาขันตุลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทาเทวตา เทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตังปตจาเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติชินะละขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังหันตนาจติเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong ได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong และครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ